สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังปูเป้นะครับผม สวัสดีรอบเช้านะครับ กับบรรยากาศ ลมหนาวนะครับ กำลังมาเลยลมหนาวเมื่อคืนเรามานอนอยู่ที่นี่นะครับอำเภอโนนแดงนะครับ เขตโนนแดงนะครับ จังหวัดนครราชสีมาเดินทางมาจากเพชรบูรณ์เมื่อวานนะครับผม ก็มาอยู่ที่นี่3เชือกนะครับแม่บุญเพิ่มปูเป้แล้วก็น้องส้มครับน้องส้มอยู่นู่นครับ แต่เราสองเชือกนี้อยู่บนเกาะนะครับ ภาษาชาวบ้านเราก็บนโนนครับโนนเป็นโนนครับผม ข้ามน้ำมา เดี๋ยวเราจะพาไปดื่มน้ำก่อนนะครับ ดื่มน้ำ ใกล้ๆนี่ครับผม ก่อนที่จะอาบน้ำนะครับต้องปัดฝุ่นก่อน แม่ มาปูเป้มา นี่เร็ว เราไปอาบน้ำหนองกัน มาเร็วเป้เร็ว ชี้อยู่ โอ้ยฝุ่น ปัดทำไม วันนี้ยังไม่ได้ทำงานนะครับพรุ่งนี้ค่อยได้ทำงานเดี๋ยวต้องเอาไปล้างน้ำก่อน เอาล้างก่อนวะ มาสาดปะ มาเป้มา เอาลุกเร็วลุกอึ๊บโอ้ยสาวร่างใหญ่ครับ4 ตัน นะครับสาว4 ตันแต่น้ำหนักน้อยกว่าน้องส้มนะครับ น่าจะน้อยกว่า หลายกิโลอยู่ครับ มาเป้มาโอ้ยหมูเป้ยังไม่มาเลยจอมลีลา จอมลีลา มาแล้วแม่ควานผุนครับขามน้ำมาผุนครับ มาถ่ายคลิป ต้อง ใช้ความสามารถพิเศษครับข้ามน้ำมา <laughs> มาเป้มาเร็วเร็ว ดูลีลาดูท่าเดิน เฮ้ยไปลงน้ำกันครับดื่มน้ำดื่มน้ำ โอ้ย บรรยากาศ น่าใส่เบียดมากครับ มาเลย มานี่เร็ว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  ลงมาโอ้ถ้าบรรยากาศอย่างนี้น่าจะไม่อยากถูกน้ำ หัวสั่น ถูกน้ำได้สั่นเลยนะ ดูพี่มานี่มาเป้ มานี่เร็ว โอ้ย มาพี่ มากินน้ำเลยมา น้ำตื้นครับผมแล้วก็บรรยากาศดีครับ เอาสาดเอาสาดเอาใช้คู่ตักสาดเอาครับ กินน้ำพุ่นนะถอยเป้ ถอย เย็นไหมเย็นไหม
มาพี่นะมาพี่นะย่างนี้ยัง
สดชื่นนะครับ
มาพี่นะมาพี่มาพี่
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็ไปผูกที่เดิมนะครับผมถอยไปถอย
มาพี่มาพี่
นอนหลับสบายไหมเมื่อคืน
มามุน
น่าจะเย็นดีครับ
มาพี่
ถอยดู
มุน มุนไป
หลังจากที่ดื่มน้ำเสร็จแล้วครับ ก็ มาอ้อยนะครับ อ้อยนี่ก็ โอ้ยเยอะครับ ประมาณตัน2 ตันได้ครับเดี๋ยวเอาขนข้ามเกาะใส่ซาเล้งไปนะครับ ให้ปูเป้กับบุญเพิ่มนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังจัดเรียงอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะขับซาเล้งข้ามไป แต่ไม่รู้ว่าจะข้ามได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูกันนะครับ รอลุ้นรอลุ้น <laughs> แบบไหนเนาะพี่น้องเอ้ย ไปได้บ่ล่ะ มันสิบ่ติดลมเตี๋ย
คือว่าคือพ่อน้อง
ไป ไป ไปเลย ดินแกนอยู่โอ้ยข้ามได้ครับผม ไป ไปบิดไป
มันบ่ยาน
โอ้ย ได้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  สบายมากครับ ดินแกนดีครับผมบลมครับ อย่าขึ้นไปเบรกเอา
ไปเลย ไปไง
หนึ่งสองเอ เอ ไปเพื่อช้างเราทำได้ทุกอย่างครับ เอาหอดทีหอดหมองเลยครับ พ่อ
เอ้ย
โอ้ยบริการถึงที่เลยครับผม
อู้หนาวตีน
โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รอกินได้เลยนะครับปูเป้เดี๋ยว แบกให้ปูเป้สักมัดก่อน ปูเป้สวัสดีค่ะเร็วหิวอ้อยไหม จ้าก่อนเร็ว เออ เอา อ้อยเยอะมากครับจัดมาเลยเดี๋ยวเรา ขนไปใส่รถไว้กิน กลับบ้านด้วยนะครับ โอ้เหนื่อยอยู่เด้ หวาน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 ครับโอ้ยแซ่บหลาย ไม่ได้กินอ้อยสักวันเลย วันนี้ก็เดี๋ยวจัดให้เต็มๆเลยครับ มาเลยมาเลย อวยอวยไปพ่นอวยไปพ่นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอเค ไปขี่ไปเดี๋ยวเหยียบไป ไปไป นี่ ลงง่ายกินง่ายครับผม เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าครับผมสวัสดีครับ